จะเป็นหัวเตารีดรุ่น 85TN นะคะ ตัว body จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะคะ ไม่ขึ้นสนิมนะคะ แผ่นบังมือเวลาเรากดไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะไม่โดนมือเราเพราะมันมีแผ่นบังมือนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาทำความรู้จักกับเตารีดหม้อต้ม แบรนด์ RUKH นะคะ รุ่น DLD2 ตัวนี้จะเป็นรุ่นปั๊มน้ำ auto นะคะ หรือปั๊มน้ำอัตโนมัติ ตัวน้ำเนี่ยจะอยู่ในถังสีขาวๆอันนี้เลย แล้วเสร็จเนี่ย มันจะมีสองสาย จุ่มเข้าไปในถัง ตัวนี้จะเป็นสายที่ดูดน้ำเข้าหม้อต้ม ส่วนสายนี้เป็นสายเดนนะคะ เอาเข้าไปในนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวหม้อต้มเนี่ยมันจะดูดน้ำจากถังนี้เข้าหม้อต้มอัตโนมัตินะคะ สามารถใช้งาน 24 ชั่วโมงต่อเนื่องโดยเราไม่ต้องพักเครื่อง ตัวหม้อต้มตัวนี้ถูกควบคุมด้วยระบบเบรกเกอร์ เราเสียบปลั๊กปุ๊บ ดึงเบรกเกอร์ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็กดสวิตช์ power สวิตช์เนี่ยมันจะมี 2 สวิตช์คือ power switch กับ iron switch power switch ก็คือ สวิตช์ที่ควบคุมการทำงานของหม้อต้ม ส่วน iron switch คือสวิตช์ที่ควบคุมการทำงานของหัวเตารีดนะคะ พอเรากดปุ๊บ เสร็จแล้ว พอมันปั๊มน้ำจากตัวถังสีขาวเข้าหม้อต้มเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า water แต่ว่าตอนนี้มันปั๊มขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ไฟก็จะไม่ขึ้น แต่มันจะขึ้นคำว่า heater แทน แสดงว่ามันกำลังต้มน้ำอยู่นะคะ pressure คือแรงดันไอน้ำของตัวหม้อต้ม ตัวนี้แรงดันไอน้ำสูงสุดคือ 4 บาร์อุตสาหกรรม พอเลขมันขึ้นถึง 3.5 หรือ 4 บาร์เนี่ย ลูกค้าสามารถที่จะเปิดสวิตช์ iron รอไปเลยก็ได้ค่ะ ตัว pressure ปรับขึ้นปรับลดได้นะคะ ถ้าสมมติอยากให้มันขึ้นก็กดบวก แต่ถ้าปรับลดก็กดลบนะคะ มาลองมา test กับหัวเตารีดดูนะคะ หัวเตารีดนี้จะเป็นหัวเตารีดที่เป็นสแตนเลสทั้งตัว body เลยนะคะ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนค่ะ
ตัวนี้สามารถสลับได้เลยใช่ไหมคะสลับเปลี่ยนหัวได้เลยใช่ไหมคะ
สลับเปลี่ยนหัวได้เลยค่ะ มันจะมีสองสายตรงนี้ อันนี้คือสายไฟ อันนี้คือสายน้ำ เราก็ถอด ตัวสายไฟออก ดึงหัวออก ก็คือดึงหัวพ่นเมื่อกี้นะคะที่เราจะเปลี่ยน ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทน ส่วนสายน้ำก็เหมือนกันค่ะ ดึงออกแล้วก็ใส่หัวเตารีด แล้วก็ล็อกให้แน่นแค่นี้ค่ะ ตัวมาดูตัว body ของตัวเตารีดนะคะ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะ ตัวนี้เราจะมีตัวปรับลดอุณหภูมิของหน้าเตารีดนะคะ มันจะมีตัวสัญลักษณ์บวกกับลบ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีแบบตัวที่ระบุประเภทผ้าว่าแต่ละผ้าเนี่ยควรใช้ความร้อนประมาณไหน ก็จะมีระบุว่าเป็นผ้าโพลี ผ้าเลยอน ผ้าไหม ผ้าขนสัตว์ ผ้าคอตตอน และผ้าลินินนะคะ ถ้าลูกค้ารีดผ้าประเภทไหนก็สามารถที่จะปรับลดอุณหภูมิ
ตัวนี้เราสามารถปรับได้เลยใช่ไหมคะอ๋อหมุนปรับ
ใช่ค่ะจะปรับลดอุณหภูมิตามประเภทผ้าที่จะรีดได้เลยค่ะ นอกจากนั้นยังมีแผ่นสีฟ้าๆนี้อ่ะงงว่าทำขึ้นมาทำไม ตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นบังมือ เวลาที่เรากดไอ้น้ำเนี่ย กลัวไอ้น้ำจะย้อนขึ้นมาโดนมือเราใช่ไหมคะเขาก็เลยดีไซน์แผ่นบังมือที่เป็นเทฟลอนกันความร้อนมาให้ค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
สงสัยเยอะนะคะเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่เป็นสายคล้องเนี่ยค่ะ
ตัวนี้ที่เป็นสายคล้องเป็นแผ่นเทฟลอนค่ะ แผ่นเทฟลอนนี้ช่วยอะไรรู้ไหมคะ ช่วยรีดผ้าที่เป็นสกรีนได้ไม่ให้ติดรีดเรียบรีดลื่น
อ๋อ
นอกจากนั้นยังรีดผ่านพวกกระดุมได้ แล้วก็รีดพวกผ้าชีฟองผ้าบางๆ ไม่ให้ขึ้นเงาอ่ะ
สามารถรีดทับได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใส่ตัวนี้ไปรีดปื๊ดไม่มีขึ้นเงาแน่นอนค่ะ
ดูว่าหัวเตานี้ใช้งานยังไงนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นแผ่นสแตนเลสนะคะสำหรับวางหัวเตารีดร้อนๆนี่วางได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ นี่วางได้เลย แล้วก็หัวเตานี่ใช้งานง่ายค่ะอันนี้จะมีสวิตช์กดไอน้ำเรากดไอน้ำ อย่างนี้นะคะ
อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะที่เราพามาชมและพามาแนะนำกับเตารีด RUKH รุ่น DLD2 ของเรานะคะ ตัวนี้เป็น top sale ของเรามากนะคะ หาก ลูกค้าท่านใดหรือว่าผู้ชมท่านใดเนี่ยมีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ลิงก์ YouTube คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์ มาที่ LINE แอดของเรานะคะ จะขึ้นให้โชว์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ได้เลยนะคะ หาบ้างเดี๋ยวเขาเครียด